ที่ 1 ถึง 2 วันที่ 9 วันที่ 10 ความสามารถความรู้ทักษะทัศนคติในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ โดยการอบรมทั้ง 4 วันเป็นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการมี
ถึงเราจะพัฒนา ไปขนาดไหน ถ้าเราไม่มีการนำเสนอออกสู่ภายนอก มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เนาะดังนั้นสิ่งที่สำคัญถึงจะ
ออนไลน์ กิจกรรมฐานให้ความรู้ของแต่ละกลุ่มโดยวิทยากร กลุ่มให้กับผู้ทรงคุณวุฒิในวันสุดท้ายของการอบรม ผู้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ จึงขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านพาณิชย์ ตลอดจนคณะวิทยากรนะครับแล้วก็ผู้เข้ารับการก็เห็นโครงการแล้วนะครับผมว่าเป็น ต้องขอบคุณทางพาณิชย์จังหวัดเนาะที่ได้เสนอโครงการดีๆนะครับแล้วก็จัดสิ่งที่มีความสำคัญ แล้วก็ ต้องขอบคุณทางวิทยากรนะ ขึ้นบัญชีผู้เข้ารับการอบรมทุกคน นะครับที่มาอบรมในหลักสูตรนี้อันหอนำเรียนแล้วในเรื่องของการ พัฒนาเมืองรองทำอย่างไรคนจากที่อื่นนะครับไม่ใช่ศรีสะเกษเที่ยวศรีสะเกษ นะครับมันต้องคนดีๆนะครับผ่าน สื่อโซเชียลต่างๆนะครับที่จะต้องไปทำต่ออีก นะ ลองกำหนดดูซิว่าพอนำ สิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราเนี่ย นะครับนำเสนอออก
พนมเนี่ยเขาใช้คำว่า destination เมืองแห่งการพักผ่อนนะครับแต่ถ้าพูดถึงศรีสะเกษเราจะใช้คำว่าอะไรเราก็พยายามนั่งคิดกันในศิลปะที่มีความโดดเด่นมากมายที่เราจะต้องส่งเสริมเขาในอนาคตนะครับโดยที่เราอยู่ใน4ธีมหลักก็คือกีฬาจังหวัดในประเทศไทยนะครับที่มีทั้งโรงเรียนกีฬาและ มอกีฬานะครับ นะครับผมเจอคนจากมาเลเซีย มาแข่ง โยธวาทิตโลกเขาไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราต่อยอดได้และเรามีการพิสูจน์การจัดการแข่งขันฟุตบอลที่ผ่านมานะครับวอลเลย์ไปด้วยโปแลนด์ เซาท์แอฟริกา นะครับเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์มาเลวาทิตโลกเนี่ยจะเป็นงานที่ทำให้ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติได้มากินมาใช้มาสัมผัสจะกลับก็กลับไม่ได้ไม่รู้จะหารถทางไหนกลับ เขานอนอยู่โรงแรมพอ จะว่าเขาสวยก็ไม่ใช่นะครับแต่เราก็เข้าไปทักทายแล้วเราก็อาสาไปส่งเขาที่โรงแรมนะครับ ดีกว่าที่เมืองปีนัง ที่มาเลเซียอีก และพวกเราต้องภูมิใจแล้วก็จะได้ช่วยกันผลักดันและปีนี้งานประกวดโยตั้งขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนะครับปีนี้เราจะเอางาน Sound of ศรีสะเกษไปใส่ในเดือนธันวาความเป็นเมืองภาพยนตร์ของพวกเรานะครับคนที่มาโยธวาทิตโลกเขาจะมีพื้นที่ในการเที่ยว